โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะก็ตั้งแต่ stream เมื่อวานนะครับผมเพิ่งจำได้เมื่อกี้เองว่ามีคนถามมานะครับว่าตาค่ายเนี่ยแต้มค่ายเนี่ยเราเอาไปใช้ทำอะไรดีนะครับนะก็ผมเคยบอกไปเนาะว่าเอ่ออันที่จริงอ่ะถ้าคุณขาดอยากได้หินตีบวกเนี่ยคุณก็ต้องซื้อใช่ไหมหรือคุณเอ่ออยากได้ใบ สุ่มตัวเนี่ยคุณก็ซื้อนะครับหรือบางคนอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมหรือบางคนอยากได้ตัวนี้หรือบางคนอยากได้ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะก็ให้ซื้อเอาเพราะมันไม่ตายตัวแต่ที่ผมแนะนำจริงๆนะครับว่าอย่าเพิ่งใช้แต้มซื้อของเพราะว่ามันไม่ได้หายครับเราดองไว้ได้ถามว่าทำไมคือตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าในตัวผมเนี่ยเงินหมดแล้วใช่ไหมเงินหมดแล้วเห็นไหมอ่าอ่าในส่วนตัวของผมเนี่ยเงินเหลืออยู่เท่านี้ใช่ไหมผมของผมตีบวกหมดใช่ไหมแต่คราวนี้ของผมไปลงด่าน เกาะพิศวงครับแล้วผมเจอนี่แล้วมันลดราคาเป็นเงินเห็นไหมแล้วดูครับดูของดูของ คุณคิดว่าผมอยากได้ไหม เออนี่แหละครับพอเราอยากได้ปุ๊บปัญหาและเฮ้ยจะหาเงินจากไหนวะใช่ไหม ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับอันที่จริงเราไม่จำเป็นต้องใช้แต้มค่ายเนี่ยซื้อพวกนี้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 เลยเก็บไว้รอให้คุณเนี่ยขาดอะไรอยากตีบวกสิบแปดเฮ้ยจะทำยังไงวะอ้าวมีแต้มก็ใช้นี่ตีใช่ไหมอ่าไม่มีเงินก็ซื้อนะครับเฮ้ยตู้ใหม่มาไม่มีอ่าใบสุ่มก็ซื้อเห็นไหมอ่าอยากสุ่มอยากสุ่มอ่าวงแหวนไม่มีวงแหวนก็ใช้อันนี้เฮ้ยอยากตีบวกว่ะไม่มีอันนี้ก็ใช้นี้ซื้อเพราะฉะนั้นแนะนำให้เก็บไว้ก่อนเห็นไหมผมจะไม่ซื้อครับผมจะเก็บไว้แล้วผมก็จะเอามาลงกับนี่ใช่ไหมสิบอัน ยี่สิบไปเอา อ่าผมจะซื้อสักประมาณยี่สิบนะผมคิดว่าน่าจะไม่พอซึ่งเอ่อคนที่ระดับสูงๆเนี่ย เขาก็ซื้อเก็บไว้อย่างนี้ครับเพราะถามว่าทำไมใช่ไหมบางทีเงินมันไม่พอครับมันต้องใช้ อ่า ล้านสองแสนแปดพอดีเป๊ะเลยมั้ง เอ้าไม่พอนะครับน่าจะต้องซื้ออีกสักห้า เห็นไหมพอไม่พอใช่ไหมเราก็ไปซื้อใหม่ครับแค่นั้นเองเห็นไหม ปั๊บนะครับแล้วก็เอามาเปิดนะเราก็จะมีเงินใช้เห็นไหมเออเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำว่าทำแบบนี้ดีกว่า เฮ้ยพอไหมเนาะ พอไหมอะจำไม่ได้ โอ้โหขาดอีก ขาดอีกแสนเดียวนะครับนะเออเออซื้อไปอีกอันนึงนะจะได้จบๆนะครับ ปาไป อ่าเราก็ให้เรามาทำแบบนี้ครับนะเออเห็นไหมเราขาดอะไรใช้อันนั้นดีกว่านะครับนะไม่จำเป็นต้อง เอ่อถลุงให้หมดทุกอย่างนะครับไม่จำเป็น มันไม่พอหรือเปล่าวะ มัน <laughs> ไม่พอหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันวนเวียนไปวนเวียนมาอย่างนี้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าเก็บหอมรอมริบไว้นะครับอย่าเพิ่งใช้ใช้ตอนที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆเราถึงจะมีโอกาสสามารถเลือกนะครับเลือกสิ่งที่เราต้องการได้เห็นไหม อ่าประมาณนี้ผมก็เอาไปของไปใส่ต่อใช่ไหม กระดูกวิญญาณนะครับ แล้วก็จูชิงใช่ไหมปั๊บเนี่ยผมก็มีแล้วอันหนึ่งเป็นชำนาญชำนาญเนี่ยตรงเป้าใช่ไหมเออก็สบายนะครับตีโดนนะครับนะประมาณนี้ตัวนี้ก็มีแรงอยู่แล้วนะใช่ไหม นะครับก็ประมาณนี้นะก็สำหรับคนที่ถามมาว่าเฮ้ยแต้มค่ายเอาไปใช้ทำอะไรดีผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าไม่ต้องเอาไปใช้ทำอะไร รอเก็บไว้เมื่อยามที่คุณขัดสนจริงๆมันจะมีจังหวะเว้ยจังหวะที่เฮ้ยเงินขาดซื้อนี่อยากตีบวกไม่มีอ่ะซื้อนี่เฮ้ยจะตีบวกจริงๆแล้วสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ใช้นี่ครับอยากสุ่มตัวตู้ใหม่มาเก็บหวดนี่นะครับอยากเปิดแบบว่าวงแหวนแสนปีแต่ว่าเฮ้ยไม่มีใบแล้วก็ซื้อนี่นะครับประมาณนี้เพราะว่าแต้มเราเก็บดองได้ไงมันไม่ได้หายใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ